สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะ สิพามาเฮ็ดนี่ค่ะ ต้นบักม่วง อันนี้ถือว่าเป็นต้นที่แก่เติบแล้วนะคะ เอาไว้ข้ามปีแล้ว พอดีมันเป็นต้นที่เหลืออยู่ เฮาก็เลยสิเอามาเสียบยอดเด้อจ้าเด้อ มีดตัดอันนี้เป็นยี่ห้อเฟลโกนะคะ ซื้อตั้งแต่สมัยเรียนหนังสืออยู่มหาลัยพุ้นค่ะ แล้วก็บ่ได้ใช้อีกเลย เข้ากุไปตั้งโดนนะคะ แล้วก็เพิ่งเอาออกมาใช้ตอนที่กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ แต่สมัยก่อนอยู่บ้านอยู่กรุงเทพฯ บ่ค่อยมีต้นไม้สิเอามาหนีบนะคะ ก็สิหนีบแหน่แต่ต้นดอกไม้หน้าบ้านแค่นั้นค่ะ บ่ค่อยได้ใช้งานแบบหนักหนาสาหัสอิหยัง เป็น 10 ปีนะคะ ที่บ่ได้ใช้งาน อันนี้ซื้อตั้งแต่ประมาณปี 47 48 ค่ะ เบิ่งรหัสนักศึกษานะคะ รหัสนักศึกษายังสลักอยู่นะคะ ซื้อตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา โอเค มันก็ดำละค่ะ บ่ได้ขัด บ่ได้ฝนจักเทื่อนะคะ ใช้ไปตามที่มีอยู่ มื้อนี้บ่ได้ใช้คัตเตอร์เด้อค่ะ สิลองใช้นี่ มีดแกะสลักผลไม้ ก็ผ่าลงไป ลืมเว้าให้ฟังเนาะ โอ้ มันผ่าง่ายกว่าคัตเตอร์หลายค่ะพี่น้อง จับถนัดมือดีกว่าพร้อม อันนี้มื้อนี้ นี่เลือกง่าที่มันส่ำกันนะคะ เป็นการเสียบยอดเสียบริม แล้วเราสิทำการเฉือน อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งไกลๆ เนาะว่าการเฉือนมันเป็นแนวใดจ้ะ นี่มันคือกิ่งพันธุ์ดีนะคะ ที่เฮาตัดมามันก็สิเป็น มันแตกง่าออกไปหลายตาแล้วค่ะ ง่านี่ก็แตกแล้ว แล้วเฮาก็ตัดออกนะ นี่ก็แตกแล้ว นี่ค่ะ นี่แตกแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเหลือตาที่ยังบ่ทันแตกนะคะ นี่ อุปุอิปิอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่ตามนี่ ตานี่ก็สิแตกออกมานะ ตาที่มันแตกไปแล้วก็ซ่างมันค่ะ เฮาก็เฉือนออกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บักม่วงกำลังแตกยอดค่ะ ได้ฝน เฮาสิเฉือนเป็นรูปลิ่มนะคะ เข้าลิ่มมันเนาะ กะเบิ่ง มันโง้งไปทางใด นี่มันสิโง้งมาทางนี้แม่นบ่คะ มันสิโก่งๆ เพราะฉะนั้นเฮาสิเฉือนทางนี้ เพื่อสิได้เข้าฮอยได้พอดีนะคะ บ่ต้องเอาไว้ยาวนะ เดี๋ยวเขาแตกยอดออกมา เดี๋ยวเขาก็ซัดเองค่ะ ถ้าเอาไว้ยาว ถุงที่เฮาสิเอามาห่อมันสั้นค่ะ เฉือนทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นรูปลิ่มนะคะ นี่เฮาก็ตัดตรงนี้ออก ปาดเทื่อเดียวนะคะ ให้มันอันนี้ไปเลยค่ะ ถ้าเฮาสิ แผลมันบ่ดี เฮาสิปาดใหม่ เฮาก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็เฉือนลงไปใหม่นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปเสียบกันจ้ะ พอดีกันเลย ถ้าผู้ใดบ่มีเทป อันนี้มันเป็นเทปทาบกิ่งนะคะ ชนิดบาง ถ้าผู้ใดบ่มีเทปทาบกิ่งก็ใส่เชือกฟางเด้อค่ะ อย่างคลิปที่แล้วมาที่เฮาเคยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เฮาสิพันแค่ตรงแผลเขานี่นะคะ แล้วก็พันขึ้นมาจักข้อใบหนึ่ง แล้วเฮาก็ปาดส่ำนี้นะคะ เพราะว่าเฮาสิเอาถุงพลาสติกมาครอบ ถุงอันนี้เป็นถุงขนาด 3 นิ้วนะคะ น่าสิ 3 คูณ 5 นิ้ว แล้วแต่ความยาว ถ้าผู้ใดอยากได้ช่วงนี้ยาวๆ ก็เอาถุงยาว พอดีถุงอันนี้เฮาซื้อมาเฮ็ดเป็นตุ้มตอนค่ะ บาดนี้มันน้อยโพด เฮาก็เลยใส่มาห่ออันนี้แทนนะคะ ประหยัด ประหยัด อันนี้ 3 ม้วน 100 นะคะ ที่ซื้อมา นี่ขอฟาง เส้นหนึ่งเฮาก็สีกได้ตั้งหลายอันค่ะ หรือไผสิเกี่ยวมาจั่งซี้ก็ได้ แล้วก็มัดใต้แผลรอยที่เราเฉือนไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วเราบ่ได้ใส่ถุงอบนะคะ เราก็เลยต้องเอาถุงพลาสติกแบบนี้มาครอบ ถ้าสมมุติว่าสิเอาอันนี้พันหมดนะคะ หรือไผสิใช้พาราฟิล์มพันก็ได้ แต่ว่ามันก็สิเปลืองแหน่เนาะ อันนี้มันก็สิประหยัดกว่ากันค่ะ เพราะว่ามันราคาถูก ซื้อมาถุงหนึ่งนะคะ ที่เป็นแพ็คแบบนี้ ซื้อมาโดนแล้วเบิ่งสภาพค่ะ มันใช้บ่หมดจักเทื่อก็เลยต้องเอามาใช้อันนี้นะคะ เรามีวัตถุดิบอิหยังนะคะ มีอุปกรณ์อิหยังก็เอา มีอุปกรณ์อิหยังก็เอามาเฮ็ดตามอุปกรณ์ที่เรามีนะคะ บ่แม่นว่าสิหาเอาคือเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดแบบใดก็สิหาเอาคือเพิ่นให้มันหมด มันก็บ่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่คดๆ โงๆ แหน่นะคะ เราก็ใช้ได้คือเก่าค่ะ สิไปหาเอาวัสดุแบบเพิ่นหมดซุอย่างมันก็บ่ได้นะคะ เรามีอิหยังเราก็ปรับใช้ตาม เอาว่าประหยัดแล้วก็สะดวกเรานะคะ สิไปเอาคือเพิ่นหมดซุอย่างมันก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ผ่าลงไป มีดแกะสลักผ่าดีกว่าคัตเตอร์หลาย บ่อันตรายส่ำคัตเตอร์นำนะคะ คัตเตอร์นี่ค่อนข้างอันตรายนะ ถ้าเฉือนนิ้วนี่ก็คือเฉือนไปเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันดีอยู่ค่ะ ต้องเปลี่ยนมาใช้อันนี้แล้วนะคะ มีดแกะสลัก มันจับถนัดมือกว่ากันหลายค่ะ นี่ เพิ่งหายป่วยนะคะ หายจากโควิด ก็ต้องมาลุยงานต่อ ต้นไม้ยังเหลือถ่าอีกหลายนะ อ่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ผู้ใดว่า โอ๊ย บ่มีอุปกรณ์ บ่มีเชือกปานเพิ่น บ่มีหยังกันล่ะ บ่มีเทปคือเพิ่น บ่มีเทปจั่งซี้คือเพิ่น นี่ค่ะ เชือกฟาง เสียกฟาง หรือบางคนเอิ้นว่าเสียกตอนี่ก็สามารถใช้แทนกันได้ บ่จำเป็นต้องว่าเป็นอุปกรณ์เลิศเลอ อันหนึ่งนี่แฮ่งฉีกใช้ได้หลายอันค่ะ จั่งซี้ มีอุปกรณ์อันใดก็เฮ็ดไปตามอุปกรณ์ที่เจ้าของมีค่ะ มันก็ใช้ได้คือเก่านะคะ ถ้าแต่ความพร้อม อิหยังก็บ่พร้อมจักอย่างดอกค่ะ เอาตามว่าเรามีอันใดเราก็ใช้อันนั้นไปนะคะ นี่ ที่บ่ใส่อันนี้สุดเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนค่ะ ฝนตก หรือว่าเราบ่ได้อบถุงครอบ เราต้องรดน้ำแม่นบ่ เราบ่ได้ว่าแบบว่ามาคอยหยอดน้ำใส่ทีละต้นนะ เราใช้สายยางนะคะ ฉีดไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าน้ำเข้าแผลเขามันก็สิเน่า เราก็เฮ็ดวิธีนี้ไว้ เดี๋ยวจั่งใดสิพาไปเบิ่งนะคะ อันที่เราเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ประสบความสำเร็จแตกยอดดีส่ำใดนะคะ ที่เฮ็ดไว้ผ่านมานี่ประมาณ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ชุดที่เฮ็ดก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าติดผลเป็นจั่งใดนะจ๊ะ แตกยอดสวยงาม ตามท้องเรื่อง อันนี้มันยังบ่ทันได้ดันขึ้นมา ก็บ่ทันได้เอาออก นี่ ดันขึ้นมาแล้ว ยอดงาม ไปนอนโรงบาลอยู่ 5 มื้อ บักม่วงแตกยอดงอกกดอกแกกแดกเมิดเอาโลด